พี่เลี้ยงลงครับนะต่อไปจะเป็นยกที่3ครับ ซอยดุกฮาดุก อาแดงนะครับนะจากเมียนมาครับอาเมียสิงห์บุรีไฟขับจากอิหร่าน ยกที่3เอาแล้วครับออกแล้วครับนะตอนนี้ ทีมงานของฝ่ายแดงบอกมันต้องสู้นะครับ มัวลีรอไม่ได้นะครับ ได้แล้วครับนะโท นะหน้าแล้วครับสวน อาเมียขยับโยกวางขวาครับ
ทำไม่ต่อเนื่องนะครับตุ๊กจานะครับ
เตะ ครับ
ได้ทีหนึ่งนะก็พอหยุด ประเภทกล้ากลัวๆนี่
ยังฮะยัง
ยังเดินไม่เต็มสูบนะครับเจ้า ตุ๊กจา
วางขวาแล้วครับนะเตะครับเอา อาเมียต่อยด้วยหมัด 1-2 แล้ววางซ้ายแล้วครับ วางซ้ายครับเอาวางขวา
ต้องออกต่อเนื่องครับอาวุธตุ๊กจานะครับ
โอ้ต่อยนะครับมาเมีย ต่อยด้วยหมัด 1-2 เข้าไป
พอแกเดินได้ก้าวหนึ่งนะแกถอยหลัง3
ครับ
ก้าวนะ
<laughs> วางขวาไปที่พับนอกแล้วครับมาเมีย ต่อยด้วยหมัดขวา เตะขวาพับนอกครับ อาเมียนี่ออกอาวุธเรื่อยนะครับนะอาจารย์ นะออกอาวุธไม่ค่อยหยุดนะออกเรื่อยๆนะแต่ก็หวังผลนะ
ครับ
แต่ก็หวังผลเหมือนกันเอา เดิน speed แล้วครับนะความเร็วเริ่มมาแล้วตอนนี้ ต่อยด้วยหมัดขวาครับเราเจอแข้งขวาของอาเมียเข้าไป ต่อยด้วยหมัดขวาครับต่อยด้วยหมัดขวาวางมาดอกนี้ซ้ายนี่ กาจะเล่นอะไรบันเสียเลยครับวางซ้ายให้ขวาคืน
ขืนเดินกล้ากลัวๆนี่เข้าทางของอาเมียเลย